แกะกล่องเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่จาก Asgard ครับ ตัวนี้ Asgard EssentII นะ เป็นเครื่องชงแคปซูลครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์เขาเลยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟที่สามารถใช้กับแคปซูล Dolce Gusto ได้ครับ และยังสามารถปรับระดับน้ำได้ด้วย แรงดัน สิบเก้า บาร์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ กล่องมาเรียบหรูดูดีมาก คือตัวเนี้ยกล่องจะเป็นสีขาวดำนะครับ เขาเดินลายเส้นค่อนข้างสวยเลย ทุกอย่างในกล่องมีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบรับประกันหรือ ตัวคู่มือสินค้านะ แกะกล่องออกมาครับ กล่องค่อนข้างจะฟิตนิดนึงนะ ดึงออกมาสวยครับ ตัวเครื่องเป็นสีขาวครับ มีสีขาวผสมกับสีทองนะครับ ตัวก็จะมีตัวคานสีทองเป็นสีทองแดงนะ ตรงทางด้านบนครับ แล้วก็ตัวถาดรองน้ำก็จะมีฝาปิดเป็นโลหะที่เป็นสีทองแดงมาด้วยครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัวอะแดปเตอร์เพิ่มเติมให้ด้วย คือตัวนี้เขาจะแจ้งว่าสามารถใช้ กับแคปซูลใหญ่นะครับ แคปซูลของ Dolce Gusto ได้ และยังสามารถใช้กับตัว กาแฟผงกาแฟคั่วบดได้ด้วยครับ ในนี้ในกล่องก็จะมีตัวอะแดปเตอร์สำหรับตัวชงกาแฟคั่วครับ พวกกาแฟบดปกติแบบเครื่องชงเอสเปรสโซ่นี่แหละ ก็สามารถเอามาได้เลยครับ เครื่องค่อนข้างดูดีนะ ก็จะติดพลาสติกมารอบเลยครับ การปลดล็อกอะแดปเตอร์ก็แค่ดึงด้านบนขึ้นนะ ใช้งานครั้งแรกแกะออกมาครับ เอาตัวกระดาษรองออกก่อนครับ เนี่ยอย่างตัวนี้อยู่ก็จะเป็น ตัวถ้วย กรองนะขนาด ห้าสิบเอ็ด มิลครับ ใส่กาแฟผงได้ครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์สำหรับใช้กับ แคปซูลของ Dolce Gusto ครับ ถ้าเรามีตัว แคปซูลกาแฟของ Dolce Gusto หรือจะเป็นของของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ที่ขนาด เท่ากันเนี่ยก็สามารถเอามาใส่ครับ กดแล้วก็ใส่เพื่อกดชงได้เลย ตัวนี้บอกเลยว่าง่าย คือผมชอบมากกับการที่เขาเปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้ด้วยนะ แต่สำหรับแฟนๆแคปซูลของ Nespresso นะครับ ทางแบรนด์ Asgard เขาก็แจ้งว่าถ้าลูกค้าต้องการตัวอะแดปเตอร์ของ Nespresso เพิ่มเติมสามารถสั่งซื้อได้นะ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ในบัตรรับประกันนะครับ เพื่อสั่งซื้อกับศูนย์บริการได้เลยครับ ในชุดแท้งด้านหลังก็จะมีตัวช้อนตักกาแฟครับ แล้วก็เป็นตัว สลิงนะครับสำหรับการดูดน้ำในกรณีที่เราจะ ไม่ใช้เครื่องนี้ละ เราจะดันน้ำออกนะครับ ก็สามารถอัดลมเข้าไปได้นะ ตัวแท้งน้ำด้านหลังก็เติมแค่เติมน้ำครับ ขั้นแรกแกะออกมาแล้วก็เอาไปล้างก่อน แล้วก็เติมก็สามารถใช้ได้เลยครับ ดีไซน์ถือว่ามินิมอลเรียบหรูดูดีมากๆครับ ในราคาที่ ถูกจริงๆครับ รุ่นนี้เขาเสนอราคาขายอยู่แค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ การใช้งานครั้งแรกนะ แนะนำให้เอาตัวแท้งด้านหลังไป ล้างก่อนนะครับ ล้างเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอามาประกอบเข้าครับ เติมน้ำครับ ตรงตัวแท้งจะเห็นว่ามีตัวขีดมิลกับขีด max อยู่ คือเติมน้ำห้ามเกินขีด max แล้วก็ให้ดูระดับน้ำนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยห้ามต่ำกว่าขีดมิลนะ ตัวตัวปั๊มจะทำงานหนักทำให้เครื่องไหม้ได้นะครับ ใส่ตัวแคปซูลตามที่เห็นเลยครับ ง่ายๆเลยครับ ใส่แล้วก็ปิดฝา พอเราปิดเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวเนี่ยล็อกตัวอะแดปเตอร์เอาไว้ครับ แค่นี้ก็สามารถชงได้ละ เปิดเครื่องเพื่อชงได้เลยครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ สาม ตัว เป็นปุ่ม สาม ปุ่มนะ ด้านซ้ายจะเป็นปุ่มปรับระดับน้ำครับ ส่วนปุ่มกลางจะเป็นปุ่มสวิตช์เปิดปิดครับ และปุ่มขวาก็จะเป็นปุ่มชง ก่อนที่เราจะชงเนี่ยรอให้ตัวเครื่องนะครับ หยุดกระพริบก่อนแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ก็สามารถกดชงได้เลย แนะนำครับ ตัวนี้บอกเลยว่าได้ตัวครีมาดีสุดๆเลย แล้วตัวนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือเลยนะ คือแค่ใส่ตัวแคปซูลลงไปเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดชงตั้งระดับน้ำตามที่แคปซูลแต่ละสูตรเขาแจ้งไว้ด้านหน้า แล้วก็กดชงครับ เท่านี้ก็ได้กาแฟหอมๆ อร่อยๆ ทานแล้วง่ายมากๆ เหมือนกับมือโปรมาทำให้เลยครับ ตัวนี้ Asguard EssentII ครับ